ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางพลาสติกแบบนี้นะครับต้นไม้จิ๋วๆบางทีถ้าเราเล่นแค่กิ่งซ้ายกิ่งขวาแล้วก็ยอดไว้นะครับก็จะเป็นต้นไม้จิ๋วที่มีความสวยงามแล้วนะครับเพื่อนๆถ้าเอาไว้ในกระถางที่เหมาะสมนะย้ำนะครับที่เหมาะสมและสวยงามครับนี่นะฮะเราเอามาล้างตัวรากออกแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ดินเก่าเขาออกไปนะก็ไม่กระทบกับตัวรากเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปกระทบกับรากเขาเยอะเนี่ยเขาอาจจะแบบมีการคายน้ำแล้วก็การสูญเสียสมดุลของเขานะฮะแบบนี้เลยนะครับเราต้องทำการ ตัดกิ่งลิดใบเขาด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยอยู่ในเชฟที่สวยงามและก็ช่วยลดการคายน้ำของเขาด้วยแต่ถ้า ตัวตุ้มรากแบบนี้มีปริมาณเยอะนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเหลือใบเขาไว้เยอะหน่อยได้เพราะว่าเขาจะมีความสมบูรณ์ครับดูจากตัวรากฝอยได้เลยนะครับ ส่วนกระถางจิ๋วๆแบบนี้นะครับถ้านำไปไว้ในต้นไม้แบบนี้ที่มีความสวยงามนะจะมีความแบบลงตัวมากเลยก็ต้องเลือกนิดนึงครับกระถางจิ๋วเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับเพื่อนๆวันนี้พามาชมความตะมุตะมิของน้องบอนไซจิ๋วก่อนนะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ เลือกกระถางได้เลยตามใจแต่ก็ขอให้แบบว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปจนเขาอึดอัดนะครับให้อยู่ในตัวเชฟของพุ่มนะครับระยะของพุ่มของเขาแบบนี้นะครับก็จะทำให้เกิดความสวยงามนะ นะครับลองเลือกลองหาดูได้เลยนะครับว่าจะเอาทรงแบบไหนนะครับ แต่ก็ขอให้มีความแบบไม่ใหญ่จนเกินไปนักอย่างนี้ก็จะมีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับจะมีกิ่งซ้ายกิ่งขวาแล้วก็ยอดแค่นั้นเองนะครับก็จะกลายเป็นบอนไซจิ๋วสวยๆแล้วนะ เดี๋ยวลองมาทำดูทีนี้ถ้า มีกระถางที่ถูกใจแล้วนะครับให้เราใช้พวกดินอะคาดามะก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าดินอะคาดามะเนี่ยจะเป็นดินที่มีความเค็มต่ำแล้วก็ช่วยให้ต้นไม้เนี่ยพักฟื้นได้เร็วแล้วก็โตได้เร็วนะครับเพื่อนๆครับอาจจะใช้ตัวลวดดัดบอนไซในการยึดระหว่างกระถางกับต้นไม้ไว้ด้วยก็ได้นะเลี้ยงแบบนี้เลยสวยๆนะครับเพื่อนๆนะ นี่เลยนะครับดินอะคาดามะก็เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะการทำบอนไซจิ๋วไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับเพื่อนถ้าคิดจะเล่นหาและมีความสวยงามแบบนี้ก็สามารถทำได้ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมทำวิดีโอแนะนำสอนพื้นฐานไว้ด้วยนะเผื่อใครสนใจเข้าไปตามในช่องได้ครับ